สวัสดีค่ะ สมาคมเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชน สิทธิพิเศษค่ะสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาที่ สมัครอบรมออนไลน์กับสมาคมเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชนค่ะ คือหนึ่งหลังจากอบรมแล้ว ท่านจะได้เข้ากลุ่มปิดเป็นกลุ่ม พี แอล ซี ซึ่งท่านก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆ ที่เข้ารับการอบรม และได้พบกับวิทยากรที่จะให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะสิทธิพิเศษที่สองนะคะ สมาคมมีหลักสูตรในการอบรมครูในการออกแบบและการสอนฐานสมรรถนะ รวมทั้งมีกิจกรรมการสอนฐานสมรรถนะที่ครูสามารถนำไปสอนได้เลยอะค่ะ สิทธิพิเศษก็คือว่าถ้าเป็นครูที่อยู่ในสถานศึกษาเดียวกับท่านจะได้รับส่วนลดในการอบรมหลักสูตรนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นี่คือสิทธิพิเศษที่ให้กับผู้บริหารสถานศึกษาที่เข้าอบรมกับสมาคมเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชนค่ะ หลักสูตรยกระดับผู้บริหารสถานศึกษาตามมาตรฐานสากล งานบริหารงานสี่ด้านนะคะ บริหารงานด้านวิชาการ บริหารงานด้านงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไปค่ะ ตามมาตรฐานสากล บริหารอย่างไร บริหารแบบไหนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และยุค New Normal ซึ่งจะมีทั้งหมด ยี่สิบหก สมรรถนะในบทเรียนนะคะ ค่าลงทะเบียนเพียง สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ และอย่าลืมนะคะ ท่านมีสิทธิพิเศษอีก สอง ขั้นตอนในเรื่องของการเข้ากลุ่ม พี แอล ซี แล้วก็จะมีทีมคณะวิทยากรให้คำปรึกษาท่านต่อเนื่อง ก่อนที่ท่านจะไปรับขอการประเมินคุณวุฒิวิชาชีพกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนค่ะ ท่านสามารถติดตามและสมัครการลงทะเบียนได้ที่เพจ Facebook นะคะ สมาคมเพื่อการศึกษาและพัฒนาชุมชน แล้วก็ที่ ไลน์ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันค่ะ